จัดไปครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับเจ้า KLX 230 ครับ คันนี้ตอนนี้เรา เพิ่มท่อไปแล้วนะครับ หลังจากที่เรา test เมื่อครั้งก่อนคือ เริ่มแรกเนี่ยกล่องใบเดียว แรกสุดคือไม่มีอะไรสักอย่าง วัดได้ประมาณ 14 ตัวนะครับ เพิ่มกล่องมา ขึ้นมา 15.8 นะครับ ใส่แคมซิ่งเข้าไป มาที่ 16.7 นะครับ ตอนนี้เราได้ทำการใส่ท่อครับ แล้วก็ทำการปรับจูนใหม่ครับ ซึ่ง test ไปเรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูกันครับว่าจะเพิ่มมาจาก standard กี่ตัวครับเอา นี่ครับ เราได้ทำการใส่ท่อไปเรียบร้อยนะครับคันนี้มี แคม กล่อง ท่อมีอยู่3อย่างครับ จาก14ตัวตอนนี้มาที่ 19.19 ครับมาสูงสุดนะครับ นี่ครับรันแรกก็ 18.9 ครับมา 19.9 19.4 ไอเนี้ยไอเครื่องเริ่มร้อนแล้วนะครับ นี่ครับ จาก standard 14 ตัวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เพิ่มขึ้นไปเป็น 19.19 ครับ สูงสุดครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ KLX 230 ครับ เดี๋ยวเราจะไปลงดินกันนะครับ แล้วก็ test ดูครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ